แล้วก็ในพรรษาก็จะมีความเข้มงวดขึ้นก็คือออกจากเขตสีมาก่อนอรุณไม่ได้ถ้าเราจะออกบิณฑบาตเราก็ต้องรอให้อรุณขึ้นก่อนเราถึงจะออกจากเขตสีมาเพื่อไปบิณฑบาตได้ ดังนั้นพรรษาจะ วัดที่ เฉพาะช่วงสามเดือนว่าผ่านสามเดือนการฝนเนี่ยมากี่ฝนแล้วถ้าเกิดเขาบวช นอกพรรษาออกพรรษาไปแล้วแล้วเขาบวชไประหว่างนั้นเนี่ยตลอดนี่ก็ถึงจะผ่านไปกี่เดือนก็ตามก็ไม่นับพรรษา แต่เวลาการเคารพกันเนี่ย ไม่ได้เคารพกัน ด้วยพรรษาแต่เคารพกันที่ วันอุปสมบทใครเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ก่อนดังนั้น ผู้อุปสมบททีหลังต้อง เอ่อกระทำสามีจิกรรมนะอภิวาทหรืออัญชลีเนี่ยต่อผู้ที่บวชก่อนอุปสมบทก่อน